ยิ้มหวาน
นั่นน่ะยิ้มหวานเร็ว เออวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
เออพ่อนี่แม่ถ่ายเอง
วันนี้วันที่สิบห้าแล้วสิบห้าเมษา
โอ้พ่อถ่ายไป
สองห้าห้าหกอ่ะ เอ็นแน่ <laughs> วันนี้ไปเที่ยวไหนนี่ลูก เที่ยวปราสาทอะไร
ดูดูโพสท่า
ปราสาทอะไรลูก
นี่พ่อถ่ายดูแม่โพสท่าพ่อถ่ายให้แม่บ้าง
One two three อ้าว one อ่ะโพท่าโพท่า one two three นั่นน่ะมองกล้องด้วย
มองกล้องมองกล้อง ไหว
one two three
มูกเกิดไปหน่อยนะคะ
ว้าย เอ้ย ถ่ายหน้าไม่ได้ถ่ายตูด